รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาที่พุทธปัญญาภิรมย์จะกลับมาสร้างความอภิรมย์ทางปัญญาให้กับทุกท่านกันแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสกรุงเทพก็พร้อมรอทุกท่านอยู่แล้วนะคะกับสารธรรมที่ว่าด้วยเรื่องยั้งใจให้เป็น ใจเย็นเข้าไว้ ไปติดตามกันเลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
เหตุการณ์ทุกวันนี้ที่เราเห็นในสังคมเนี่ย เป็นเรื่องที่คนทำร้ายร่างกายกันเกิดจากบันดาลโทสะ เกิดจากความหุนหันพลันแล่นจะเป็นส่วนใหญ่ พอโทสะมันบังเกิดขึ้นเท่านั้นนะ มันเร่งมันเร้ามันเผาจิตใจ จนทำให้จิตนี้ดิ้นรน กระวนกระวาย ไม่รู้จักยับยั้งไม่รู้จักตั้งท่าในประการใดแล้วในที่สุด พูดไปก็ไม่น่าฟัง กิริยาท่าทีแสดงออกไปก็ไม่น่าดู และเป็นการสร้างศัตรูก่อเวรก่อกรรมดังที่กล่าวมาแล้ว ลำพังนิสัยจิตใจพื้นเดิมของคนเหล่านี้ก็มีกิเลส อันเป็นเหตุให้คนทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นแล้วยังไม่พอ ยังมี สิ่งเสพติดบางประการคุณโยมย้อมใจให้เสียคนอีก ลองนึกดูที่ว่ามันน่ากลัวในสังคมเรา ย้อมใจ ตามวัดวาอารามก็ไม่ใช่จะปลอดภัยนะคุณโยม ไม่ใช่จะปลอดภัย อาตมาตื่นประมาณตีสี่ครึ่งตีห้า ลงมาปัดกวาดใบไม้ด้านหน้ากุฏิใต้ต้นไทร จะต้องล็อกกุญแจไว้ทุกเช้ามืด ถึงล็อกกุญแจไว้ก็ยังมา ยืนจับตรง ลูกกรงประตูหลวงพ่อ ผมจะไปขอนแก่นขอเงินค่ารถสักสามร้อยสิแน่ หลวงพ่อผมจะไปนครศรีธรรมราชขอค่ารถสักห้าร้อยสิอะไรเงี้ย แล้วก็โอ้โหยืนมือก็ไม่รู้โกงแก ยังกับสวนสัตว์เคลื่อนที่คุณโยมลายพร้อยไปเต็มหมด สังคมน่ากลัว นั้นคุณโยมต้องอยู่ด้วยความรอบคอบระมัดระวัง แต่อย่าให้เครียด วิธีการก็คือว่าเราไม่ควรที่จะประดับประดาให้มันหรูหรามากนักนะ อย่าให้เป็นเป้าสายตาเขา เอาแต่พองามคุณโยม ใส่เสื้อใส่ผ้าสะอาดสะอ้านให้พองาม หันกลับมาสู่ว่าความยับยั้งชั่งใจ เป็นนิสัยที่ดี ที่จะส่งผลดีต่อการดำเนินชีวิตในด้านต่างๆ ตั้งแต่ชีวิตในบ้านของเราการเดินทาง ไปจนถึงการเข้าสังคมต่างๆนี่นะ ก่อนจะพูดจาพาทีอะไรอย่างเงี้ยกับคนส่วนใหญ่แล้วก็ต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะพูดอย่างนี้ดีไหม ทุกวันนี้เรื่องกระทบกระเทือนใจเนี่ย บุคคลที่ อยู่ในบ้านในเมืองในสังคมมีมากพอสมควรแล้ว ถ้าเราจะไปพูดให้มีความกระทบกระเทือนใจอีกมันดีไหมนี่เป็นต้นเราคิดนะ โบราณท่านจึงบอกว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่ร่วมมิตรก็ให้ระวังปาก อยู่กับคนส่วนมาก ก็ให้ระวังจรรยามารยาท นี่ที่ท่านสอน อยู่คนเดียวคือให้ระวังความคิดว่าความคิดของเรานี่ ที่มีต่อคนอื่นเนี่ยมันเป็นความคิดแบบมีไมตรีจิตหรือว่าคิดเห็นแก่ตัว เราคิดในทางลบคิดในทางร้ายหรือคิดในทางบวกต่อเขา อ่านใจตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคุณ พยายามนะอ่านใจตัวเองบ่อยๆการอ่านใจตัวเองนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด และขอให้คุณโยมนึกตัว ในชีวิตของเรามันมีอะไรสำคัญไปยิ่งกว่าจิตใจ ใจนี่มีความสำคัญที่สุด การพัฒนาจิตใจจึงเป็นเป้าหมายของมนุษย์ ที่เราเกิดมาในโลกนี้มีการศึกษาชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นโน้น ต้องมีการอบรมต้องมีการเรียนรู้สิ่งต่างๆอย่างไม่มีวันหยุดเพื่ออะไร เพื่อใจตัวเดียว เราต้องการจะยกระดับจิตใจของเราเนี่ยให้อะไร หนึ่งให้มีความรู้ให้มีความฉลาด สองให้ใจของเรามีความสะอาดสามให้ใจของเรามีเมตตาปราณี หรือให้มีความกรุณาต่อกัน เราต้องการที่จะพัฒนา อบรมบ่มเพาะจิตใจนะให้มีคุณธรรมสามประการนี้ เราก็เกิดมาไม่เสียชาติเกิดแล้วว่าจริง เราต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆเพราะเราเกิดมาพร้อมกับความไม่รู้ ความไม่รู้นี่อยู่กับตัวเรามาตั้งแต่เกิด ฉะนั้นเราต้องมาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆในโลกนี้ เรียนรู้เรื่องวิชาการยังไม่พอ ต้องต่อด้วยการเรียนรู้เรื่องคุณธรรม หรือจริยธรรมเหมือนที่เรากำลังนั่งฟังกันอยู่เนี้ย เป็นเรื่องของศีลธรรม เป็นเรื่องจริยธรรม จะต้องเรียนรู้ บางครั้งอาจจะไม่ได้จากครูบาอาจารย์หรือจากตำรับตำรา แต่มันได้จากประสบการณ์ชีวิต เราดำเนินชีวิตมานี่ โบราณท่านว่าเราได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากแล้ว เราเริ่มเข้าใจได้ดีว่าทำแบบนี้มันเกิดโทษทำอย่างนี้มันเกิดคุณเนี่ย คุณโยมก็รู้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่ามีพระนี่มาพูดให้ฟังด้วยคุณโยมจะมีความมั่นใจ เกิดศรัทธา เกิดความมั่นใจเต็มร้อยขึ้นมา ก็ยิ่งจะทำให้คุณโยมนั่นนะฮะ สมาทานแกเพราะถือตรงนั้นเอาไว้เป็นอย่างดีเป็นหลักปฏิบัติ เอาเช่นพระท่านบอกว่าคุณโยม ขอให้ถือศีลห้าเข้าไว้ใจมันจะเย็นไปโดยอัตโนมัติ ขอให้คุณโยมรักษาดูดีเถอะอย่างนี้เป็นต้นนะ เราก็ไปศึกษาว่าศีลห้ามีอะไรบ้าง ปาณาติบาตห้ามฆ่าสัตว์ อทินนาชัตห้ามโจรา กาเมสุมิจฉาจาร ลูกเต้าภรรยาใครไม่เกี่ยวข้อง มุสาวาทไม่พูดปด สุริยาสุราเมรยะไม่สดสุรายาเมานี่เป็นต้น เรารู้แล้วว่าศีลห้ามันเป็นอย่างนี้ เราก็หันกลับมาดู เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็มีเกือบครบแล้วนี่ ก็อาจจะ ไม่ค่อยเต็มร้อยตรงข้อที่สี่นี่นะมุสาวาทาเวนี่แหละ เขาโทรศัพท์มา อ่า ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวจะไปหาสักหน่อย ท่านท่านที่อยู่บ้าน เออ ฉันอยู่นอก เออ เอาแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้วป้าเล็ก <laughs> แบบนี้แหละ ข้อที่สี่เนี่ย แต่ว่าถ้าไม่ใช่มันเป็นผลประโยชน์อะไรที่จะทำร้ายกันมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเลยหรอก แต่อย่าให้ติดเป็นนิสัยเนี่ย พอติดเป็นนิสัยก็แย่เหมือนกัน นะ ผิดศีลข้อหนึ่งข้อใดใจมันหมองคุณโยมลำลึกนึกถึงทีไรแล้วมันไม่ดี พระรูปหนึ่งท่านบวชมานาน และเป็นพระกรรมฐานซะด้วย มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ท่านได้ลาพระบรมศาสดาในอดีต พระพุทธเจ้าในอดีต ว่าท่านจะปลีกตัว เพื่อไปหาที่วิเวกประพฤติปฏิบัติธรรม สถานที่ ที่ท่านเป้าที่ท่านหมายมุ่งจะเดินทางไปนั้นเป็นเกาะเป็นเกาะใหญ่ ต้องโดยสารเรือไป ในขณะที่เรือจอดอยู่ที่ท่านะก็มันรอนาน คนยังมาไม่เต็มสักที ท่านก็นั่งอยู่ที่กาบเรือด้านหนึ่ง แล้วท่านก็หย่อนมือลงไปในน้ำเล่นๆเนี่ย เย็นๆสบายๆไม่ทันที่ท่านจะรู้ตัวเนี่ย ท่านก็เอานิ้วไปเกี่ยวตะไคร่น้ำคุณโยมตะไคร่น้ำ ที่มันขึ้นแถวตามท่าเนี่ย มันยาวๆดำๆเนี่ยพลุงพลังอยู่ใต้น้ำมันนะ อ้าวเรือออกไม่รู้ตัว มือก็ไปเกี่ยวตะไคร่น้ำตะไคร่น้ำก็ขาด แล้วท่านก็ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่เกาะนั้นเป็นเวลานาน วันหนึ่ง เป็นวันที่ท่านจะมรณภาพ เหมือนจะหมดลมหายใจแล้ว ท่านกำลังนึกนึกถึงชีวิตตั้งแต่บวชมาจนถึงวันที่ท่านจะตาย ว่าท่านได้ทำผิดศีลข้อหนึ่งข้อใดหรือไม่ ความด่างพร้อยของศีลไม่ปรากฏเลย มีเห็นภาพอันเดียวเท่านั้น ภาพที่นิ้วของท่านไปเกี่ยวใบตะไคร่น้ำที่อยู่ใต้น้ำมันขาด ท่านอยู่ลำพังแต่เพียงรูปเดียวพระรูปเดียวบนเกาะ อยากจะหาพระมาแสดงอาบัติมาปลงอาบัติคือสารภาพผิดไม่มีคุณโยม แล้วจิตของท่านก็ดับปุ๊บ คือตะไคร่น้ำก็ถือเป็นพืชชนิดหนึ่ง ซึ่งพระนั้นจะพรากของสิ่งที่มีชีวิตหรือพืชที่มีชีวิตไม่ได้โดยเจตนา ภาพอันนั้นมันปรากฏอยู่ในจิตใจของท่านจิตดวงสุดท้ายของท่านเศร้าหมอง พอเศร้าหมองแล้วแต่อาศัยที่ว่าท่านเองเนี่ยไม่ได้ไปฆ่าชีวิตใครเลือดตกยางออก ตายแล้วถ้าไปเกิดเป็นอะไรคุณโยมทราบไหมไปเกิดเป็นพญานาคอยู่ที่ถ้ำนาคา เกิดเป็นพญานาค โอ้โหท่านเสียใจมากว่าท่านบวชมานับ เวลาเป็นสิบสิบปี แต่อานิสงส์ที่ท่านได้คืออะไรลงท้ายก็คือว่าท่านเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะจิตของท่านเนี่ยไปผูกพันอยู่กับเรื่องที่ไม่ดีที่ท่านทำไว้ นั่นที่ต่างว่าถ้าเกิดว่าผู้บริหารจิตใจดีนะคว้าสิ่งที่ดีไว้เป็นอารมณ์ก่อนตาย ถามว่าชีวิตใหม่จะเป็นเช่นนั้นไหมไม่เป็นหรอก ถามว่าจะทำอย่างนี้มันง่ายไหมไม่ง่ายนะคุณโยม มันต้องฝึกทำอยู่บ่อยๆ ฉะนั้นจึงต้องมีบุญประจำวันที่สำคัญประการหนึ่งคือการไหว้พระสวดมนต์การเจริญภาวนา ก่อนเข้านอนก็ได้ตื่นนอนก็ได้ ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ย มีภารกิจสำหรับชีวิตของเราที่สำคัญประการหนึ่งนั่นคืออะไร คือการตามดูใจอ่านใจของตัวเองบ่อยๆ ใจของเรานี่มันแปลกมาก ถ้าเราตามไปดูไปรู้บ่อยๆฉะนั้นน่ะ ใจจะไม่เกเร มันจะไม่ไปพัวพันกับเรื่องต่างๆที่มันเป็นโทษ อย่างบางทีนี่ตื่นขึ้นมาก็นิวรณ์ก็มาพันใจแล้ว นิวรณ์คืออะไรกามฉันทะเรื่องที่ชอบนึกถึงเรื่องที่ชอบ จะมีใครบ้างหนอที่ตื่นเช้าขึ้นมานี่เจริญภาวนาแผ่เมตตาโดยไม่ไปเกี่ยวข้องเรื่องเหล่านี้ น้อยนัก อ้าวบางคนนั้นนะ ไปเจอเจอสิ่งที่ชังโดยไม่ตั้งใจ มีคนโทรศัพท์มาแต่เช้าเลย เมื่อวานฉันไปงานเลี้ยงใครก็ไม่ทราบมีคนก็พูดถึงเธอว่าอย่างนั้นว่างี้เอาสิโยมว่าไง ไปแล้วนะใจแล้วนั้นนิวรณ์เท่านั้นนะ นิวรณ์เนี่ยมันทำให้จิตใจมันฟุ้งไปเลย จิตใจมันยุ่งเตลิดเปิดเปิงตั้งแต่วันตั้งแต่เช้าตรู่ แล้วเราไม่มีวิธีการบริหารจิตใจของเราให้มันดีเช่นไม่จิตจะยั้งเรื่องทั้งหลายเหล่านั้นหยุดเรื่องทั้งหลายเหล่านั้นไว้บ้าง ใจของเรามันจะร้อนนะ จะร้อนหงุดหงิดในวันนั้น ซึ่งบางทีเราหาสาเหตุไม่เจอว่าทำไมวันนี้ใจจิตใจของเราไม่เป็นระเบียบไม่เรียบร้อย มันเป็นจิตที่มีความยุ่งเหยิงยุบยับเหมือนกับผ้าที่ไม่ได้รีด ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นเพราะอะไรโอ้มันเกิดจากการที่ถูกนิวรณ์ มันเข้ามาครอบงำจิตใจ ทำให้เกิดภาวะยุ่งตั้งแต่ตอนเช้าเลย พอปล่อยมันยุ่งไปเรื่อยๆคุณโยมวันนั้นทั้งวันน่ะ เป็น คนที่ขาดความสุขไปทั้งวันน่าเสียดายเวลา อย่างที่ท่านว่าปล่อยให้ยุ่งแล้วแย่แก้มันยาก ยิ่งยุ่งมากแล้วยิ่งแย่แก้ไม่ไหว ปล่อยให้ยุ่งนุงนักจะหนักใจจงแก้ไขอย่าให้ยุ่งนุงนักนา หันกลับมาจับใจอ่านใจตัวเองดูว่าเออ มันยุ่งมากแล้ว เราเพ่งเพ่งพิจารณา ตัดกระแสทั้งหลายเหล่านี้ด้วยการทำอะไร ด้วยการใส่อารมณ์ใหม่เข้าไป เช่นแผ่เมตตาทำให้ใจเย็นๆไป ไอ้ที่ใครมาเล่าว่าคนนั้นคนนี้เนี่ยมันนินทากาเลเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะโยม แผ่เมตตาเลยนึกถึงหน้าเขาแล้วแผ่เมตตาเลยสัพเพสัตตา ขอให้เธอจงมีความสุขนะอย่าได้มีความเร่าร้อน อย่าได้มีความทุกข์เพราะเราเป็นเหตุเลย อย่าได้มีเวรต่อกันนะ เธอคิดอย่างไรฉันไม่ว่าแต่ขณะนี้ฉันคิดรักเธอปรารถนาดีต่อเธอหวังดีต่อเธอ ไม่ต้องการจะมีเวรต่อเธอนะ ขอให้เธอโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะอ้าว ใส่เข้าไปเลยโยม จิตของเราเนี่ยมันจะลดจากความกังวลกวายเร่าร้อนเย็นทันทีเลยโยมทำสิ เย็นทันทีเลย ถ้าหากคุณโยมฝึก อย่างที่อาตมาว่าเรื่อยๆทำเป็นนิจจนติดเป็นนิสัย ทำบ่อยๆอย่างนี้ มันจะกลายเป็นอะไรรู้ไหมมันจะกลายเป็นธรรมสมบัติประจำใจของเรา ธรรมสมบัติเนี่ยมันเหนือกว่าสมบัติทั้งหลาย เงินทองไร่นาสาโทนี่ไม่ต้องพูดถึง สมบัติเหล่านั้นเนี่ยมีแต่ทำให้เกิดความหนัก ความกังวลใจ ไม่ต้องพูดถึงวันตายคุณเจ็บป่วยเนี่ยแหละอาตมาเห็นมาเยอะแล้วโอ้ มาเยอะแล้ว เล่าให้โยมฟังนะ เข้ามาอยู่ในกรุงเทพปีแรกๆประมาณปีหนึ่งหก เมื่อก่อนก็อยู่ต่างจังหวัด อยู่สำนักปฏิบัติธรรมวัดมหาธาตุ ปีหนึ่งสามอาตมานั่งรถไฟไปหาหลวงพ่อพุทธทาสนะ ยี่สิบปีพอดีเลย บวชปุ๊บอาตมาไปเลย เพราะว่าได้อ่านหนังสือของท่านแต่เป็นเณร หนังสือเล่มบางๆเล็กๆชื่อว่าหนังสือมองด้านใน คุณโยมเคยเห็นไหม หนังสือของท่านมองด้านใน เล็กๆนะอาตมาติดใจมาก รู้สึกว่า มันเป็นถ้อยคำสำนวนพิเศษที่ไม่เคยเจอเจอในคัมภีร์ในทางพระศาสนา ประทับใจ ตั้งใจว่าบวชเป็นพระ และจะต้องไปพบหลวงพ่อพุทธทาสได้ไปเลย ไปพบกับท่านที่นั่น พอไปแล้วก็ ไปจำสิ่งที่ท่านได้สอน เกี่ยวกับเรื่องอะไรคุณโยมสุญญตาความว่างทำจิตใจให้ว่าง ให้เบาบางจาก ความเล่าความร้อนโลภโกรธหลงต่างๆพวกนี้นะ ทำอย่างไรยืนทำให้จิตนี่นะฮะมันปลอดปราศจาก ความเห็นแก่ตัวความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าต่างๆนี้ท่านสอนเยอะ แล้วก็มาปฏิบัติที่สำนักของตัวเองเรื่อยๆ ต่อมาก่อนจะลาลาอุปัชฌาย์อาจารย์เข้าสู่กรุงเทพ ท่านก็บอกอาตมาว่าไงนะนี่นี่เป็นคำของครูบาอาจารย์ท่านว่าไอ้เรามันเป็นพระหนุ่ม พระหนุ่มส่วนใหญ่จะไปไม่รอด ไม่ช่วยกันรักษาพระศาสนานะ เนี่ยที่จากสำนักเราเนี่ยไปแล้วก็สึกกันหมดสึกกันหมดเอางี้ ผมอยากจะเห็นคุณมหาเนี่ยอยู่ในพระศาสนานานๆแต่ต้องทำตามผมนะ ท่านแน่ทำไงพวกโยม ท่านให้อาตมาเนี่ยไปติดต่อตามโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ห้องดับจิต ให้ไปดูศพอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง อาตมาก็รับปากครูบาอาจารย์แล้วก็กลัวจะเสียสัจจะ เกรงว่าถ้าครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนให้ทำอะไรเราไม่ทำนี่มันไม่ดีชีวิต มันมีความเชื่อมั่นทำนองนี้ ที่แรกที่อาตมาไปดูที่ไหนคุณโยม โรงพยาบาลวชิระ เขาจะมีตู้แช่คนตายไง ไม่ว่าจะเป็นหญิงไม่ว่าจะเป็นชาย ไปดูใหม่ๆที่พังงะเหมือนกันโยม พังงะ โดยเฉพาะไปเจอ คนหนุ่มสักยันต์เต็มหมดเลยถูกยิง โอ้โห นึกนึกดู ดูไปเรื่อยๆไปเรื่อย ในขณะที่ดูเนี่ยก็ต้องดูตามที่ท่านแนะนำท่านว่าไม่ใช่ดูแล้วปิดตาให้ยืนพิจารณา ว่าคนเราพอตายแล้วไม่ต่างเลยท่องแน่ท่องฟืน พอตายไปแล้วเนี่ย จะเอามือเอาเล็บไปหยิก จะเอาอะไรไปทิ่ม ไม่มีพิษสงใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิดไปทำเขาตอนที่มีชีวิตอยู่ระวังเลย ก็บริแยกแยะได้โอ้จริงๆแล้วนี่นะ ชีวิตของคนประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วนนี้เอง ส่วนร่างกายและส่วนจิตใจ ไอ้ใจต่างหากที่มันไปยึดเอาแข้งเอาขาว่าเป็นของมันนะมันไม่รู้เรื่องหรอก ไม่รู้เรื่องเลย คุณโยเอานาฬิกาไปใส่ข้อเนี่ยข้อตัวนั้นมันดีใจไหม กระดูกมันดีใจหนังมันดีใจไหม ไอ้ที่ดีใจมันคือจิตของเรา มันเป็นอย่างนั้น แล้วถึงคราวมีอะไรก็ไปสวมข้อกันใช่ไหม นี่เป็นต้น อ่าทีนี้ก็สรุปว่าคุณโยมนะว่า ขอให้เราสร้างธรรมสมบัติเอาไว้ในใจกันนะ ธรรมสมบัติที่เราควรสร้างไว้ในใจสองประการไว้ก่อนหนึ่งรู้จักยับยั้งชั่งใจ สองก็คือทำใจให้เยือกเย็นกันเข้าไว้ ทำอย่างนี้อยู่เสมอเวลามีเรื่องมากระทบทำให้เราร้อนโยมเย็นทันที เย็นทันทีคิดว่างั้น เย็นในที่นี้ไม่ใช่เย็นแบบไม่รู้ไม่รู้ภาษีภาษาแต่ว่าต้องการจะระงับดับพิษภัยที่เกิดขึ้นจากความเร่าร้อน หากคุณโยมทำได้เช่นนี้ชีวิตจะมีความสุขมากเลยทีเดียว ขออนุโมทนาคุณโยมปรางรัตน์ เจ้าหน้าที่ ขออนุโมทนาญาติโยมท่านสาธุชนผู้สนใจฟังธรรมะ ขออานุภาพแห่งบุญกุศลอันเกิดจากการฟังธรรม จงเป็นบุญบารมีปกป้องคุ้มครองให้ญาติโยมทุกท่าน ปราศจากความเจ็บไข้ได้ทุกข์ประสงค์สิ่งใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จดังที่ประสงค์จงทุกประการเทอญ
เชื่อว่าจะเป็นข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตของทุกท่านนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์จะมีอะไรมาฝากกันต่อ รอติดตามกันได้เลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
วันนี้ปรางรัตน์มีความสุขที่ยั่งยืนมาฝากกัน แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับฟังคำชี้แนะกันนะคะ จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมสุธี เจ้าอาวาสวัดหัวลำโพงกรุงเทพค่ะ
สุขที่ยั่งยืนตลอดชีวิตนะแล้วก็ พูดดีสิ พูดสิ่งที่ดีๆ พูดดี คิดดีและทำดี นี่แล้วก็สุขที่ยั่งยืนแล้วเราพูดดีไปไหนก็มีคนรักใคร่ มีคนไปไหนมีคนสงสารไปไหนมีคนที่ว่าเมตตา ไปไหนมีคนที่ว่าอวยพรเนี่ยกว่าอ่าสุขยั่งยืนแล้วก็มีความเมตตา เนี่ยมีตัวความเมตตา แล้วก็เราต้องมีความกรุณาเขาแล้วก็เมตตาเขาสงสารเขาแล้วพูดดีสิ่งที่ดีแล้วพูดดีคิดดีเนี่ย แล้วคิดสิ่งที่ดีแล้วมีความสุขแล้วไม่เกิดความทุกข์ อ่าและทำดีทำดีทำกายดีวาจาดีและจิตใจความสุขคิดดีทำดีพูดดีแล้วก็อยู่สุขแล้วไปไหนก็ไม่เกิดความทุกข์ขอให้เราถ้าทำอะไรต้องคิดดีๆ และทำสิ่งที่ดีอ่าอ่าพูดแต่สิ่งที่ดี พูดดี เป็นสีแก่ตัวเอง พูดชั่วอัปราชัยเพราะนั้นขอให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยธรรมะสามข้อพูดดีทำดีคิดดีแล้วมีความสุข ไปเหนือก็ให้ท่านมีชัยไปใต้มีโชคเดินโลกไปแต่โชคชังชัยอย่าลืมนะญาติโยมหลายอายุจะยั่งยืนธรรมะจะยั่งยืนพูดดีคิดดีทำดีก็มีความสุข ขอให้โมทนาขอให้ท่านหลายยึดมั่นถือมั่นนะอ่าแต่ทำอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้พูดดีๆพูดดีเป็นสีแก่ตัวนะพูดชั่วอัปราชัยแต่คิดดีๆก็มีความสุข ทำดีก็มีความสุขไม่มีความทุกข์แก่เราพูดดีคิดดีทำดี ในปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านจง ทำแต่สิ่งดีอยู่ที่เขาละไข้ไปให้เขาคิดถึงนายโยมนะขอให้โมทนาสาธุการอยู่เย็นเป็นสุขหมดเคราะห์หมดโศกทุกโศกโรคภัย อาจเจริญด้วยอายุวันนะสุขาภละปริพานสารบัติทุกทุกท่านเทิน
สำหรับคุณผู้ชมที่พลาดการรับชมตอนหนึ่งตอนใดของรายการ สามารถติดตามย้อนหลังได้ ผ่านทางเว็บไซต์และ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้นี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
และสามารถติดตามกิจกรรมโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นได้ทาง Facebook Live Page cpall ทุกเที่ยงวันศุกร์ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ได้เวลาที่ปรางและและน้องเป็นหนึ่งต้องขอลาเราพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ